มาดูเศษส่วนอย่างต่ำกันนะคะ เศษส่วนอย่างต่ำก็คือเศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดๆที่มากกว่า1นะคะ ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวนะคะ ที่มากกว่า1ก็คือตั้งแต่2ขึ้นไปนะคะ ตัวนี้เรียกว่าเศษส่วนอย่างต่ำนะคะมาดูวิธีการหาเศษส่วนอย่างต่ำกันนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ เศษ16ส่วน20นะคะหาตัวมาหารนะคะ16ส่วน20นะคะ ตัวนี้16กับ20เป็นจำนวนคู่นะคะ ตัวที่นำมาหารลงตัวนะคะ ตัวแรกเลยคือ2ลองเลยนะคะ เอา2มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ16หาร2นะคะ ตัวนี้ได้8 20หาร2ตัวนี้ได้10นะคะ ได้เศษ8ส่วน10นะคะ ยังมีตัวหารต่อได้อีกนะคะนำมาอีกเลยนะคะ ตัวนี้2ค่ะ2ทั้งเศษและส่วนได้นะคะ8หาร2ได้4นะคะ10หาร2ได้5นะคะ ตัวนี้ได้เศษ4ส่วน5นะคะดูต่อนะคะ4นี้ได้อยู่มี2ที่หารได้นะคะ แต่ว่า5นี้ไม่มีแล้ว เพราะว่า5เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะต้องลงตัวทั้งเศษและส่วนนะคะ ถึงจะเอามานะคะ ถึงจะนำมาหารนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้4ส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ จะเห็นว่ากระบวนการในการหาเศษส่วนอย่างต่ำนะคะเป็นการตัดทอนทีละขั้นทีละขั้นนะคะ จนสิ้นสุดและก็ได้คำตอบนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะทำหลายขั้นตอนนะคะ เราจะใช้ความรู้ในการหาหอรอมอนะคะมาช่วยนะคะ ไปดูข้อนี้นะคะวิธีการก็คือนำตัวเศษและตัวส่วนนะคะมาหาหอรมอแล้วนำหอรมอที่ได้ไปหารทั้งเศษและส่วนทีเดียวเลยนะคะ ก็จะได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะมาลองดูนะคะข้อนี้ เอา16กับ20มาหาหอรมอนะคะใช้วิธีการไหนก็ได้นะคะ บางคนอาจจะถนัดการ ตั้งหารนะคะ ก็ใช้วิธีการตั้งหารนะคะ ไม่มีผิดนะคะ ขอให้ทำถูกนะคะ ตัวนี้ครูขอใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ16นะคะ เท่ากับ2คูณ2คูณ2คูณ2นะคะ เช็คด้วยนะคะ เป็น16หรือเปล่านะคะ20นะคะ เกิดจาก2คูณ2คูณ5นะคะ เท่ากับ20นะคะเรียบร้อยแล้ว เราก็มาจับคู่นะคะ ตัวที่มีร่วมกันนะคะ 2 1 คู่แล้ว 2 อีก 1 คู่แล้วนะคะดูต่อไปนะคะข้างบนเหลือ 2 2 ตัวข้างล่างเหลือ 5 นะคะไม่มีตัวร่วมกันแล้วนะคะทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะเพราะฉะนั้นได้มา 2 คู่นะคะ เอามาคู่ละ 1 ตัวนะคะ2นะคะเอามา 1 ตัวแล้วก็ 2 เอามา 1 ตัวนะคะเอามาเฉพาะตัวที่มีร่วมกันนะคะหรมแต่ในส่วนของคอรนเราจะเอามาทั้งหมดนะคะแต่ตัวนี้หาหรมนะคะเอามาแค่2คูณ2เท่ากับ4นะคะตัวนี้ได้4นะคะเป็นหรมนำหรมไปหารทั้งเศษและส่วนนะคะข้อนี้ก็จะเป็น16หาร4 20หาร4นะคะตัวเศษนะคะ16หาร4ได้4 20หาร4ก็ได้5นะคะตัวนี้จะเห็นว่าคำตอบเหมือนกันกับวิธีการตัดทอนทีละขั้นตอนที่เราทำมาแล้วนะคะแต่ตัวนี้จะทำครั้งเดียวนะคะหารครั้งเดียวแล้วต่ำเลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะเศษส่วนอย่างต่ำก็คือได้เป็นเศษ4ส่วน5นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ